สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการไปกันใหญ่ฮะรายการที่นานๆมาที พอดีวันนี้เองเนี่ยพี่ใหญ่มาอยู่ที่นี่เลยครับไทยสกายแอดเวนเจอร์ครับก็จะเป็นสนามโดดร่มนะฮะซึ่งแน่นอนครับเรามาที่สนามโดดร่ม วันนี้เราก็จะไปกระโดดร่มกันครับ กล้องที่ใช้งานวันนี้ก็จะเป็นตัว DJI Osmo Action ไฟว์ นี่เราเตรียมเอาไว้แล้วนะฮะเราเตรียมเอาไว้ หนึ่งตัว สอง ตัว รวมถึงตัวที่ใช้ถ่ายอยู่ก็จะเป็น สาม ตัวนะครับ เดี๋ยวดูว่ามุมกล้องตอนที่ใช้ตัว DJI Osmo Action ไฟว์ เนี่ยเอาขึ้นไปถ่ายบนท้องฟ้าได้ภาพออกมาเป็นยังไง รวมถึงวันนี้ที่เรามากระโดดร่มกันจะเป็นยังไงบ้างนะครับ โดดลงมาจะรอดไหม เดี๋ยวไปดูกันครับ อันนี้รอขึ้นไปกระโดดร่มนะครับ วันนี้เองเนี่ยเป็นครั้งแรกของพี่ใหญ่เป็นจัมป์แรกเลยนะฮะเพราะฉะนั้นก็เลยจะเป็นการกระโดดแบบ tandem คือติดไปกับครูฝึกนะครับ ตัวเราเนี่ยจะติดอยู่กับครูฝึก แล้วก็ครูฝึกก็จะมีกล้องตัวนี้ DJI Osmo Action ไฟว์ Pro นะครับ ซึ่ง Modify เรียบร้อยครับ เอาไว้ติดกับข้อมือ แล้วก็จะมี Action ไฟว์ อีก สอง ตัวตรงนี้เอาไว้สำหรับการติดหมวกกับครูอีกท่านหนึ่ง เพื่อที่ว่าเขาจะถ่ายเป็นมุมกว้างให้เรา คือสาเหตุทำไมจะต้องเอากล้องไปฝากไว้ครูฝึก เพราะว่าวันนี้เองเนี่ยเราเป็นจัมป์แรกครับ เราก็เลยไม่สามารถจะติดกล้องได้ เขาบอกว่า นักโดดที่จะ ติดกล้องได้เนี่ยอย่างน้อยจะต้องมี ยี่สิบ จัมป์ขึ้นไปนะครับ ก็อ่ะวันนี้ฝากไว้กับครูฝึกก่อนครับ อันนี้แต่งตัวพร้อมแล้วนะฮะ ก็อย่างที่บอกครับวันนี้เราจะไปโดดคู่กับครูฝึกนะฮะ ก็โดดเป็น tandem ข้างหลังไม่มีโลกนะนะฮะมีแต่อย่างเดียว ซึ่งอันเนี้ยเมื่อกี้ครูเขาก็บอก step ของการกระโดดนะครับ อย่างแรกเองเนี่ยก็ เวลานั่งนะขาเราเนี่ยจะห้อยห้อยออกนอกบันได เพราะว่าครูฝึกจะเหยียบบันไดนะครับ แล้วก็มี cameraman คอยถ่ายให้ด้วย แล้วก็เวลาที่เราโดดออกมานะฮะเขาบอกว่าให้ทำตัวเหมือนกล้วยหอมมวย วันนี้ก็จะเป็น บี หนึ่ง หรือ บี สอง เป็นกล้วยหอมจอมสนให้แอนตัวไว้ก็ขาเนี่ยดีดไปข้างหลัง พอได้ระดับแล้วเนี่ยครูฝึกจะแตะที่บ่าเราก็ค่อยเงยหน้าขึ้นมา ส่วนเรื่องของการกระโดดเนี่ยวันนี้เราจะขึ้นไปที่ หนึ่งหมื่นสามพัน feet นะครับ แล้วก็ระยะเวลาในการ free fall ก็คือโดดลงมาแบบไม่เปิดร่มเนี่ยจะอยู่ประมาณสักสี่สิบห้าถึงหนึ่งนาที สี่สิบห้า วินาทีถึงหนึ่งนาทีนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็จะเป็น parachute ลงมาก็คือเปิดร่มละนะฮะ แล้วก็ล่อนลงมาเองเนี่ยจะใช้เวลาประมาณ ห้า นาที กระโดดลงมาเรียบร้อยครับ เมื่อกี้ก็จากความสูง หมื่นสามพัน feet นะฮะ แล้วก็ใช้เวลาในการ free fall ลงมาสักประมาณ หนึ่ง นาทีนะครับ ก็สนุกมากๆฮะคือข้างบนเนี่ยอากาศเย็นมากนะครับ แล้วก็เวลาที่ช่วงที่ free fall ลงมาเนี่ยคือแบบโอ้ทุกอย่างเร็วนะฮะหนึ่งนาทีนี่รู้สึกว่ามันเร็วมากๆ แต่พอเปิดร่มมาแล้วเนี่ยก็จะลอยลงมาเรื่อยๆแล้ว ซึ่งช่วงที่เปิดร่มเขาก็ให้ลองบังคับร่มเองนะครับ อันนี้สนุกมากๆ แล้วก็ได้ลองหมุนด้วยจับเหวี่ยงนะฮะเหวี่ยงซ้ายเหวี่ยงขวาก็เป็นอะไรที่สนุกมากๆครับ คือสำหรับใครที่สนใจเรื่องของกีฬา extreme หรือว่าอยากจะลองฝึกกระโดดร่มนะฮะ อยากลองดูว่าอย่างน้อยสักครั้งในชีวิตเนี่ยโดดร่มเป็นยังไงมาได้ที่นี่เลยครับ Thai Sky Adventure พัทยาครับ